ชอบเลยละอะ
อะไรขึ้นกันแน่ ไม่ได้หรอก
แล้วมันไม่บินนะมันก็ค่อยขยับขยับวะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
สนุกไว้สนุกไว้เล่นตรงนี้ไม่สนุกไงเพราะมันแค่แบบโค้งนิดเดียวไง
อืม
เราผู้มีอำนาจมารวมตัวกันเพื่อขอให้ท่านสสช่วย สสฮวังช่วยให้มีอำนาจมากกว่าเดิมอีก
นะออกออก สไลด์สไลด์
<laughs> ต่อยขึ้นต่อยลงเหรอ่ะ
รู้สึกจัดการเจ้าหน้าที่มากกว่าเดิมอีกอะค่ะ
เฮ้ยชอบเลยเว้ย ของเล่นใหม่แล้วหยก
ทั้งข่าวลือเรื่องการติดสินบนทางเพศ ไหนจะเรื่องการรีดไถ
อีกรอบดิซันเดย์
ฉันอยากให้สสกับเจ้าหน้าที่ตุลาการมีศีลธรรมกันหน่อยนะคะ
พูดถึงเรื่องนี้อยู่ทุกวัน
ขอโทษค่ะ เห็นท่านสั่งว่าไม่ต้องควบคุมสื่อ
ไม่หรอกทำดีแล้ว นานๆสื่อจะได้ทำหน้าที่ทั้งที ปล่อยไปเถอะ เป็นเพราะพวกเขางานของเราก็เลยง่ายขึ้นเยอะ
มันยังไม่เลิกเนี่ย
ใครจะไปคิดว่าชีวิตนี้ จะมีวันที่สสวังช่วยเหลือฉัน งานนี้